ละครเอาไว้
เขียนละครไว้แล้วแล้วตามตัวคนเหล่านั้นมาพร้อมไว้คอยแล้ว
ค่ะ
คอยที่จะมานี่ตรงนั้นอยู่แล้ว แล้วการแสดงละครก็เกิดขึ้น
ค่ะ
การแสดงละครตรงนี้ก็เกิดขึ้น
ค่ะ
ละครฉากนี้คือต้องการเหมือนหนึ่งช่วยห้าคน
ใช่
เหมือนหนึ่งช่วยห้าคนเพื่อเอาออกกลับบ้านลงโทษจำคุกแต่โทษจำคุกให้รอลงอาญาแล้วกลับบ้านดูเหมือนจะช่วยห้าคนแต่ความเป็นจริงจำเป็นแต่ต้องช่วยห้าคนเพราะ
ค่ะ
ถ้าไม่เอาห้าคนนี้จะช่วยเฉพาะคนคนเดียวชื่อนายพนิษนั้นมันจะดูกระไรอยู่
มันจะเห็นชัดเจน
มันจะชัดเกินไปอย่ากันนั้นเลย
ละครจะไม่สมจริง
อย่ากันนั้นเลยละครให้สมจริงเพื่อโกหกคนไทยที่โง่เขลา
ค่ะบางส่วน
เพื่อโกหกคนไทยที่โง่เขลา
บางคน
เออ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 
ค่ะบางคน
ให้คนไทยมันโง่ต่อไป
คนไทยบางคนค่ะ
เออให้มันโง่ต่อไป
ค่ะ
ก็แสดงละครเอาสี่คนมาบวกกับคุณพนิษ
อ๋อว่าเหลือแล้ว
แล้ว เออช่วยเหลือแล้วทำได้แค่นี้ก่อน
ค่ะ
ทำได้แค่นี้ก่อน
แต่คนห้าคนนี้คือไปยอมรับว่าตัวเองเดินเข้าไปในพื้นที่ของประเทศกัมพูชา
อ้าวเดี๋ยวคำไต่สวนอ่าดีมากดีมากเดี๋ยวคำไต่สวนในศาล ละครบทนี้เขียนต้องการช่วยคนคนเดียว คือนายพนิษ
สี่คนนี้เดชะบุญได้พ่วง
สี่คนนี้ได้พ่วงบุญมาด้วย
ค่ะ
เหมือนกับคุณราตรีกลายเป็นเคราะห์
ค่ะ
ต้องไปพ่วงกับคุณวีระ สี่คนนี้พ่วงบุญมากับนายพนิษ
ค่ะ
เห็นไหมละครวันนี้ แล้วพอเริ่มไต่สวนพยานทั้งหมดมาเพียบแผนที่ไอ้ของเราเนี่ยนะเป็นแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศสวยงามชัดเจนมีชัดละเอียด
ค่ะ
นะครับมีฟิล์มที่ถ่ายเป็นลำดับอย่างที่เล่าให้ฟังตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก หลังผมเกิดหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง สองพันห้าร้อยสิบสี่ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สองพันห้าร้อยห้าสิบ อย่างเงี้ย สี่สิบเก้า ห้าสิบเนี่ย ฟิล์มต่างๆเรียงลำดับทุกอย่างแผนภาพแผนที่ชัดเจนแต่ของกัมพูชาที่เอามาใช้ในศาลคือแผนที่วาดด้วยมือ
ค่ะ
แล้วขีดเส้นเขตแดนด้วยมือโดยกล่าวว่าพวกเราพี่น้องเราเข้าไปในเขตแดนกัมพูชาแล้ว นะ ทีนี้กระบวนการไต่สวนละทีนี้
ค่ะ
ในศาล เราเห็นได้ชัดเจนว่ากระบวนการไต่สวนนี่นะครับเป้าหมายเพื่อจะได้คำตอบว่าตามที่วางแผนไว้
ค่ะ
คือคำตอบที่บอกว่าข้ามเข้ามาในเขตแดนราชอาณาจักรกัมพูชา
ค่ะ
โดยไม่ทราบว่าเป็นเขตแดน
อืมโดยไม่ทราบ
โดยไม่ทราบว่าเป็นเขตแดน
ค่ะ
ของกัมพูชา
ค่ะ
และหากและหากเป็นการข้ามเข้ามาในเขตแดนกัมพูชาก็ขอศาลลงโทษสถานเบา
ค่ะ
แล้วก็ให้รอลงอาญาให้กับเราด้วย เพราะฉะนั้นคำถามของศาลก็ตามคำถามของอัยการที่ถามพี่น้องเราห้าคนก็ตามล้วนมุ่งเข้าสู่การได้คำตอบอย่างนี้เท่านั้น แผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนโดยวาดเอาด้วยลายมือ อะไรต่างๆพี่น้องเราห้าคนนะโดยเฉพาะพี่น้องเราสามสี่คนนะไม่ต้องเอ่ยชื่อท่านกันแล้วกัน พูดประจำไอ้หนึ่งต่อสองแสนผิดหนึ่งต่อสองแสนผิดหนึ่งต่อสองแสนไม่ใช่หนึ่งต่อสองแสนผิดหนึ่งต่อสองแสนมันเขตแดนเขตแดนไทยเขตแดนไทยเขตแดนไทย แต่ ในกระบวนการไต่แต่
ก็เท่านั้นแหละ
แต่แต่ในกระบวนการไต่สวนในวันนั้นพี่น้องเราไม่มีส่วนข้อต่อสู้ใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ ทั้งที่หลักฐานเราเพียบพร้อมมาก
พี่น้องเราฟ้องชุดแรกทั้งห้าคนนี้ ไม่ยอมรับ ข้อมูล ไม่ยอมรับ พยานหลักฐานใดๆในการใช้สู้คดี
อืม
คำไต่สวนคำเบิกความ มีอยู่ที่ผมครบถ้วน
ค่ะ ทำข้อมูลไปเสร็จเรียบร้อยเพื่อที่จะนำไปใช้สู้คดีช่วยคุณวีระคุณราตรี
การเบิกความการไต่สวนในวันนั้น การบันทึกคำถ้อยคำอะไรต่างๆในวันนั้นมีอยู่ที่ผมครบถ้วน
ค่ะ
เขาถามคุณพนิษว่าอย่างไร
ค่ะ
คุณพนิษตอบว่าอย่างไร ถามว่าอย่างไรตอบว่าอย่างไร สี่ห้าคำถามตอบสุดท้ายว่าอย่างไร ถามคุณแซมดินถามคุณตายแน่ ถามโชเฟอร์ของคุณรถคนพนิษก็ตามและก็ถามคุณตุ๊กก็ตามสองสามคำถามสี่ห้าคำถามอย่างไรมีที่ผมครบถ้วน
คนขับรถ มีรายละเอียดหมด อืม
เอาละไม่ต้องพูดรายละเอียดตรงนี้กันแล้วกัน
ค่ะ
มีครบถ้วนพร้อมที่จะเปิดเผยได้
ค่ะ
ท้ายสุด คำพิพากษาก็ ตัดสิน ให้กับพี่น้องเราห้าคน
นะคะพร้อมที่จะเปิดเผยได้ให้งั้นสรุปนิดนึงค่ะว่า ทั้งห้าท่านตอบว่ายังไงบ้างสรุปเอาเป็นแบบสรุปเลยค่ะ
สั้นๆนะ
ค่ะ
ข้ามเข้ามา
สองนาทีค่ะก่อนที่จะหมดเวลาในช่วง
ข้ามเข้ามา ในเขตกัมพูชาหรือไม่ไม่ทราบ
ค่ะ
และไม่ทราบว่าเขตแดนไทยหรือเขตแดนกัมพูชา
อืม
แล้วก็ ถ้าหากเป็นการข้ามเข้ามาในเขตแดนกัมพูชาก็ขอให้ศาลลงโทษสถานเบา
ค่ะ ไม่ยืนยันว่าตรงนั้นที่ตัวเองอยู่เป็นเขตแดนของไทย
ไม่ไม่พูด
ค่ะ
ไม่พูด
อย่างนี้ก็คือขึ้นอยู่คำตอบแบบนี้ก็คือขึ้นอยู่กับศาลของกัมพูชาจะพิจารณา
เป็นแนวทางการต่อสู้โดยคำสั่งจากรัฐบาลไทย
ค่ะ
สั่งไปยังกระทรวงต่างประเทศ สั่งไปยังทูตไทยประจำกรุงพนมเปญและสั่งไปยังทนายกัมพูชาทั้งสองคน
ค่ะ
ที่ทำคดีให้กับพี่น้องเรา
ให้ดำเนินการเช่นนี้
และปรับแนวทางทั้งหมดนี้ให้กับพี่น้องเราทั้งห้าคนให้ไปในลู่นี้เพื่อจะได้กลับบ้าน
ค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราพักชมสิ่งน่าสนใจกันสักครู่นะคะท่านผู้ชมคะแล้วเดี๋ยวกลับมาในช่วงที่สองของรายการสู้เพื่อบ้านเมืองค่ะพร้อมทั้งเดี๋ยวจะให้คุณให้อาจารย์การุณช่วยอธิบายถึงเรื่องของแผนที่ต่างๆซึ่งจริงๆอธิบายไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วแต่ว่าท่านผู้ชมบางท่านอาจจะยังไม่ได้ชมนะคะเดี๋ยวกลับมาช่วงสุดช่วงที่สองของรายการสู้เพื่อบ้านเมืองค่ะ กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการสู้เพื่อบ้านเมืองค่ะในวันนี้เราไม่มีสายแสดงความคิดเห็นนะคะเนื่องจากว่าวันนี้เราออกมาสดที่นอกสตูดิโอนะคะนอกสถานีค่ะ สรุปเมื่อสักครู่นะคะก่อนที่จะเบรกไปชมสิ่งน่าสนใจค่ะอาจารย์การุณคะ
อืม
การตอบของคนทั้งห้าท่านเนี่ย
อืม
ก็คือตอบไม่ได้ระบุเลยว่าพื้นที่ที่เข้าไปตรงนั้นเป็นพื้นที่ของประเทศไทย แต่บอกว่าไม่ทราบ
อืม
และถ้าหากว่าพื้นที่ที่เข้ามาเป็นของประเทศกัมพูชาก็อยากจะให้ศาลกัมพูชาพิจารณาอย่างอลุ่มอล่วยอริอรอบนะคะที่จะให้สามารถกลับพื้นแผ่นดินไทยกลับมาประเทศไทยได้
อืม อ่า
และคุณและอาจารย์การุณก็ยังสรุปอีกว่าจริงๆแล้วตั้งใจที่จะช่วยคนเพียงคนเดียว
ครับ
แต่สี่คนที่ถูกช่วยมาด้วยเนี่ยคือได้รับอานิสงส์
อ่าโชคดี
เนื่องจากว่ากลัวจะบทละครดูจะไม่ราบรื่นจะไม่สมจริง
ครับ อ่า
ค่ะ
ตกลงศาลก็มีคำพิพากษาห้าคน แล้วโทษจำคุกก็ให้รอลงอาญา ห้าคนก็กลับประเทศไทยได้การกระบวนการตรงนี้ขั้นตอนไต่สวน ตรงนี้และขั้นตอนเขียนคำพิพากษาตรงนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันเป็นขั้นตอนที่พูดง่ายๆว่า เป็นขั้นตอนของการพูดคุยเจรจา
ค่ะ
ไปจบความแล้ว ก็เหลือตอนนี้ ก็เหลือนักโทษสองคน
ค่ะ
คุณวีระอยู่ในเรือนจำ คุณราตรีก็ได้รับประกันประกันตัวมาก็อยู่ที่สถานทูต ไทย ตลอดช่วงเวลา นี้นี่นะครับ พวกผมเอง ที่เข้าไป ให้กำลังใจ คุณวีระคุณราตรีนี่มีโอกาสเข้าไปเยี่ยมคุณวีระเพียงครั้งเดียว ในเรือนจำเนี่ย
ค่ะ
เยี่ยมเพียงครั้งเดียวเท่านั้น เราพยายามนะครับ หาช่องทางให้ทางทูต ประสานให้เราได้เข้าเยี่ยม แต่ช่องทางนั้นถูกปิดกั้นหมด
ค่ะ
ทูตไม่ยอมให้ไม่ยอมแสวงหาไม่ยอมหาช่องทางให้เราเข้าไปได้เยี่ยมเลย
เขาให้เหตุผลว่าอะไรคะที่ไม่ให้เราเข้าไป
เขาอ้างว่า ทางการกัมพูชาไม่อนุญาตและหากจะขอจะต้องขอล่วงหน้าจะต้องผ่านกระทรวงต่างประเทศของกัมพูชา จะต้องผ่านไปยังกระทรวงมหาดไทยกัมพูชาแล้วยังจะต้องผ่านไปถึงรัฐมนตรีว่าการมหาดไทยไปถึงนายกแล้วจึงมีการอนุญาตกลับมาแล้วจึงนัดวันเยี่ยมได้สรุปเบ็ดเสร็จกระบวนการของมันเนี่ยใช้เวลาประมาณเกือบร่วมเดือน
ค่ะ
มันจึงช่องรอยต่อระหว่างวันที่สิบสอง มกราจนกระทั่งเออวันที่สิบสองเอ่อสิบสองมกราจนกระทั่งถึงวันที่สองกุมภาพันธ์เนี่ย
ค่ะ
ของการขึ้นพิจารณาคดีคุณวีระคุณราตรี เราจึงมีเวลาเพียงอยู่ประมาณเพียง สิบเจ็ด สิบแปด วัน ไอ้สิบเจ็ด สิบแปดวันเนี่ยเรามีช่องเข้าไปเยี่ยมคุณวีระได้เพียงครั้งเดียว
ค่ะ
ตอนชุดแรกครั้งแรก แล้วก็ได้คุยแลกเปลี่ยนกับคุณวีระแล้วเราก็ออกมาแถลงข่าวอะไรต่างๆเป็นที่ทราบกัน ทั่วไป
ค่ะ
ต่อจากนั้นมาเราพยายามจะพบปะจะคุยกับคุณวีระอีกก็ไม่ได้เลย
ค่ะ
แต่กับคุณราตรีนี้อยู่ที่สถานทูตยังพอได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้บ้างอย่างพอเหมาะ ทีนี้ เราก็เตรียมเอกสารละ
ค่ะ
เตรียมพยานเตรียมหลักฐานทั้งหลายที่มีรวบรวมทั้งหมดที่มี เพื่อจะให้กับพี่น้องเราสองคนในการเตรียมคดีสู้คดี ดีในครั้งนั้นดีตรงที่คุณวีระเนี่ยนะ ไปเป็นพยานศาลกรณีพี่น้องเราถูกจับที่ศาลนางรอง
ที่ศาลนางรอง ค่ะ
ผมนะมีโอกาส คุยคุณวีระแล้วก็ตั้งแนวทางคุณวีระว่าแนวทางที่คุณวีระฝากและบอกขอร้อง
ค่ะ
และยืนหยัดในการต่อสู้นั้นนะ
ค่ะ
คุณวีระประกาศยืนหยัดตลอดเวลา เราจึงได้ข้อมูลร่วมกันว่า คุณวีระยืนหยัดอย่างนี้ข้อมูลร่วมกันก็คือข้อมูลที่เป็นพยานหลักฐานเอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเขตแดนไทยกัมพูชาทั้งหมด
ค่ะ
โดยเฉพาะในที่เกิดเหตุ ที่บ้านหนองจานนี้
ค่ะ
มาดีตรงคุณวีระไปเป็นพยานศาลที่ศาลนางรอง แนวทางก็เลยได้บอกคุณวีระว่าแนวทางคล้ายกันนะ
ค่ะ
แนวทางคล้ายกันนะ
ในการที่จะต่อสู้
ที่ศาลนางรองเหมือนกันเลยคล้ายๆกัน
ที่ศาล ค่ะ
เพียงแต่พยานหลักฐานบางอย่างเพิ่มเติม และพยานหลักฐานที่เพิ่มเติมนั้นเป็นพยานหลักฐานที่คุณวีระตรวจสอบคุณวีระไปค้นคว้า
ค่ะ
คุณวีระไปเอามาไปรวบรวมมาคุณวีระไปได้พยานหลักฐานมา ที่นาในเบที่นาใน
ค่ะ
หมา
อืม
นะที่นาของพี่น้องต่างๆที่อยู่พื้นที่ตรงนั้นหลักเขตสี่สิบหกหลักเขตสี่สิบเจ็ดนะ
ซึ่งอยู่ในแผนที่ที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้นำเสนอไป
บ้านน้องกันมีไปที่ ถูกต้องถูกต้องนั่นแหละ
ค่ะ
คุณวีระก็เข้าใจ แล้วบอกว่าคุณวีระ เอกสารทั้งหมดจะทำแปลให้จะทำเอกสารเรียงให้ทั้งหมดทั้งหมดเป็นภาษาไทย
ค่ะ
นะเอกสารแปลเป็นภาษาเขมร
อืมสองภาษาแล้วค่ะ
ภาษากัมพูชา แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษ
อืมสามภาษาเลย
แล้ว หนึ่งเอกสารหนึ่งหนึ่งเรื่องเนี่ยหนึ่งชิ้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราจะเย็บนะเย็บแนบติดกัน
ค่ะ
โดยใช้ภาษาเขมรอยู่ด้านหน้า
อ่า
เพราะเป็นศาลกัมพูชา
ค่ะ
แล้วภาษาไทยเนี่ยเป็น แผ่นที่แผ่นต่อมา
ลอง
แล้วภาษาอังกฤษเป็นแผ่นเป็นแผ่นสุดท้าย
สุดท้ายชุดสุดท้าย
เพราะฉะนั้นชุดใดมีห้าแผ่นมีเจ็ดแผ่นเรียงกันก็จะเรียงเป็นชุดชุดอย่างนี้เย็บติดกัน
ค่ะภาษากัมพูชาภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ผม ก็ใช้ตัวเองนี่แหละ
ค่ะ
ในฐานะที่เป็นทนายความ
ค่ะ
แต่ทนายความก็ทนายความอยู่ที่ประเทศไทยทำอะไรไม่ได้
ค่ะ
ในศาลนั้น
ไม่สามารถว่าความที่ศาลต่างประเทศได้เลยสักประเทศ
ไม่ได้ ไม่ได้ แต่ใช้ตัวเองในฐานะที่เป็น notary public
หมายความว่า
คือสามารถ notary public เนี่ยกฎหมายสามารถจะรับรอง ผมสามารถรับรองลายมือชื่อ
ในเอกสาร
ในเอกสารสามารถรับรองสำเนาเอกสารจากต้นฉบับจริง
ค่ะ
สามารถรับรองคำแปล
ทั้งภาษาไทย
ทั้งภาษาใดก็ตาม
ทั้งภาษาอังกฤษ
อ่าภาษาใดก็ตาม
ในครั้งนี้
ว่าการแปลเป็นการแปลที่ถูกต้องแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการเป็น notary public ของผมเนี่ยโลกทั้งโลกที่มีเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้จะยอมรับ ผมก็ใช้ความเป็น notary public นี่แหละครับ ประทับตราลงลายมือชื่อรับรองเอก
รับรอง